สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาอัปเดตเหล็กค้ำหลังคานะครับ เปลี่ยนเหล็กใหม่นะครับ ดูขนาดเหล็กครับ อันนี้ เพิ่มเหล็กนะครับ อันนี้ของเก่านะครับ อันนี้จะมิลห้านะครับ อันนี้เป็น มิลแปดนะครับ หนาวเก่าครับ แข็งแรงกว่าเก่าแน่นอนครับ ดัดยากเลยครับ นี่ครับอัปเดตใหม่นะครับเปลี่ยนเหล็กใหม่นะครับ นี่ครับดัดยากมากครับ แข็งกว่าเก่านะครับ โอเคครับ เสร็จแล้วครับอันนี้ครับ ที่ว่าอัปเดตใหม่นะครับ ใช้เหล็กหนาวเก่านะครับ นี่ครับเหล็กมิลแปดนะครับ นี่ครับเหล็กตรงนี้นะครับแบบความหนานะครับความหนาขนาดเท่าเดิมครับแต่เพิ่มความหนาครับ นี่ครับตอนนี้ก็ยังไม่ได้เก็บสีนะครับ ตัวนี้ส่งนครพนมนะครับ เจ้าแรกนะครับที่ได้เหล็กหนานะครับ ได้งานดีไปแล้ว นี่ครับ โอเคครับสนใจก็สั่งให้เข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวทิ้งเบอร์ทิ้งเฟซไว้ใน ในคลิปนี้นะครับ โอเคครับจบแค่นี้ครับ